ไหนลองให้อร่อย
อ่ะฮารุ
โอ้ยมันแข็งเลยไม่นิ่มเลยอะ
สู้ฮารุสู้ แล้วฮารุสู้
อืมก้อนสับปะรดธรรมดาแหละ
สนใจของกินก่อน
ให้ หมูสักชิ้นเติมพลัง
เขาก็ทำแบบมึงทำนั่นน่ะแฮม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 
เออ เห็นป่ะที่มันติดไอบอลมันคิดว่าไอบอลเป็นหมาเหมือนมัน
อ่ะอาจารย์
เนี่ย
เฮ้ย
ฮารุจัง
เปลือกหมากนี่ ฟ้าได้นี่กัดก้วมก้มก้วมกินหัวหมากไม่ต้องเอาออกกันเดี๋ยวจะไอเป็นไส้เดือน
เออ
นั่นนั่นนั่น
<laughs>
ตอบโต้ตอบโต้
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อย
ไม่ไหว
เหมือนฝืนอ่ะ
<laughs> โอ้ยโอ้ย
ไหนก็พอฮารุ อย่าฝืน
เดี๋ยวฝืน
หยิบหมูให้ชิ้นหนึ่งก็แม่หยิบหมูให้ชิ้นหนึ่งไง
เดี๋ยวอ้วกแตกฝืนแล้วอ้วกแตก
นะ
ไม่ไหว
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยแล้วโถ
เหนื่อย นอนเงี้ยแม่ต้องนอนพัดลมโอ้โหหัวกระเซิงเงี้ย
เล่นหน่อยก็หอมแล้วแหกแหกแหก
อ่ะยัง
ลิ้น ลากแล้ว อุ้ยอุ้ย ดีชนะ
มันดูในโทรศัพท์มันสวยน่าดูเลยนะ
เอามา เอามา
เออ
มามามาเอามา เอามือ
ขอมือให้มือไหม
เอามา ไหนมืออ่ะมืออยู่ไหน มือกัน
อืม
มือกัน
แต่